สุดยอด
เออ
ขอบคุณน้องเว
เออ
ขอบคุณค่ะเอาปรบมือ
เออ โอ้โห
ต่อไปนะคะ ใช่ ถูกนะคะถูกต้องนะคะน้องอัน
แม่ครับ วันนี้ Porshe ใส่กางเกงในสีฟ้าใช่หรือไม่ รู้เลยอยากดูกู
ตายแล้วแม่รู้ได้ไงอ่ะ
ต้องเอาให้ขึ้นให้ได้อยากดูเต้นไก่
ไม่ใช่ไก่นะลูกจะเปลี่ยนเพลงแล้ว
แม่วันนี้แม่ใส่กางเกงสีเหลืองใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่นะวันนี้แม่ใส่กระโปรงครับ
กระโปรงนะฮะกระโปรงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วันนี้แม่ใส่
แม่สู้เขา ท่านี้ท่านี้ท่านี้
โอเคหยุดค่ะหยุดเพลงค่ะ หยุด แบบนี้มันไฮโซเกินไปแบบนี้มันต้องแบบลุกทุ่งลุกทุ่งหน่อยเอาไก่พิการค่ะ
เอาไก่พิการ
น้องอยากเห็นค่ะ ไก่พิการค่ะเอา
พอลลี่ไก่พิการลูกสาว
พอลลี่เป็นแบบอย่างที่ดี พอลลี่ก็มีสีม่วงไม่ใช่เหรอ อ่ะไก่ย่างพิการพร้อมเอาให้ไหวสุดนะ
เรียงแถวเลยฮะเข้ารอบ
ไก่ย่างพิการพร้อม3 4อ่ะไก่ย่างพิการไก่ย่างพิการปีกซ้ายก็หักปีกขวาก็หักขาซ้ายก็หักขาขวาก็หักเอ้าเอวก็หักเอ้าคอก็หักเอ้าจริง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  อ่ะ
พอแล้ว
รู้แล้วล่ะรู้แล้วล่ะว่า
ให้พอตัดสินเลยให้พอตัดสินเลย
อ่ะพอส
พอ
คุณต้องเลือก
รางวัลอยู่ไหนครับ
เตรียมของรางวัลเลยค่ะขอดูของรางวัลก่อนได้ไหมคะ
ถึงเวลาที่พอจะเลือกแล้วว่าใครคือผู้ชนะในค่ำคืนนี้นะครับ
น่ารักมากเลย colorful มากๆ
มาน้องรองเท้าม่วงมาน้องรองเท้าม่วง คุณมั่นใจใช่ไหมว่าเมื่อกี้ไก่
ไก่ฮะไก่พันเนื้อ
ครับ อ่ะรับเลย
มีรางวัลปลอบใจไหมเต้นเยอะ